ฮัลโหลเราถอดไมค์ออกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ได้ยินไหมคะวันนี้เราจะพูดในหัวข้อเรื่องหลุดออกจากคำตัดสินของผู้อื่นนะคะ จัดการด้วยแก่นนี้นะคะใครเข้ามาบอกกวางก่อนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเมื่อกี้เราไลฟ์ไปแล้วแต่ว่า หลายคนบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงใช่ไหมกวางก็เลยถอดหูฟังออกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ เดี๋ยวแอบดูก่อนนะ โอเค ไหนดูซิ มาหรือยังเอ่ย ใครเข้ามาแล้วบอกกวางด้วยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะ วันนี้เราจะมาไลฟ์หัวข้อเรื่องหลุดออกจากคำตัดสินของผู้อื่นนะคะ ด้วยแก่นนี้กวางรู้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะแอบมีคำตัดสินอยู่เรื่อยถูกไหมคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะ ให้เราอยู่เหนือความตัดสินเหล่านั้น แล้วความเป็นจริงแล้วเนี่ย มนุษย์คนอื่น หรือมนุษย์ผู้อื่นเนี่ยสามารถที่จะตัดสินเราได้จริงๆไหม ใครที่เข้ามาแล้วบอกกวางก่อนนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะพี่บิน ชัดค่ะ โอเค ก็แบบ เสียงดังสุดเสียงนะคะ <laughs> รักรักรักขอบคุณนะคะ รักพี่เฟรมเช่นกันนะคะใครเข้ามาแล้ว พิมพ์ชัดแล้วกดแชร์ทางซ้ายรัวๆนะคะขอเช็คก่อน พอดีข้างๆมีรถแมคโครกำลังแบบว่าปรับดินอยู่ด้วย สามารถที่ตัดสินเราได้จริงๆไหมใครเข้ามาแล้วบอกความก่อนนะคะว่าเย้ เสียงชัดแล้วตบมือ <laughs> วันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกตานะคะ เพราะว่าเฮ้ยกวางมาไลฟ์อะไรตอนเที่ยง ซึ่งจริงแล้วนี่เป็นเวลาที่กวางยังไม่ตื่นเลยนะคะ วันนี้เป็นสิ่งที่โชคดีมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ กวางไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกานะ แล้วก็ได้ผลมา เดี๋ยวกวางจะบอกทุกคนว่าผลเนี่ยคืออะไร และจะให้คอนเทนต์ที่วันนี้กวางได้ตกผลึกแล้วก็ได้เข้าใจหลายอย่างด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยกดแชร์ทางซ้ายรัวๆก่อนนะคะ กดแชร์ทางซ้ายรัวๆน้องลิง <laughs> สวัสดีค่ะ พี่อโนไทยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดค่ะ ได้ฟังเสียงน้องกวางเมื่อเช้า ยิ่งชัดเจนในใจเรียบยิ้ม <laughs> ว้าว คนรู้จะได้ยินยอดเยี่ยมค่ะ มา เดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันว่าคำตัดสินทั้งหลายเนี่ยที่เราได้เจอกันมาตั้งแต่เบบีแต่เบบี้ชักกระดึกกระดึกกึกจนถึงตอนนี้นะคะ โตจนขนาดนี้แล้วก็ยังมีคำตัดสินไปเรื่อย เมื่อไหร่ก็ตามที่กวางบอกแหละ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นมนุษย์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ที่โลกใบนี้เนี่ย ในโลกของ physical ในโลกของกายภาพเนี่ย มันมักจะมีการตัดสินอยู่เรื่อย ไม่ว่าผ่านใครก็ตาม บางทีไม่ใช่แค่คำตัดสินที่มาจากคนอื่นนะ แต่มันบางครั้งเนี่ยเป็นคำตัดสินที่มาจากตัวเองด้วย ในใครที่เคยผ่านคำตัดสินมาบ้าง พิมพ์ว่า ฉันค่ะ พิมพ์ว่าฉันเอง หรือว่าใช่เลยก็ได้นะคะ ลองพิมพ์มารัวๆนะ กวางรู้เลยว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนมากมาย เพราะฉะนั้นกดแชร์ทางซ้ายรัวๆนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวกวางจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าวันนี้ทำไมกวางแต่งตัวแบบนี้แล้วก็ตื่นแต่เช้าแบบนี้เนี่ย <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะกวางไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกามานะคะ ไปสัมภาษณ์ตั้งแต่ 10 โมงแล้วเวลาสัมภาษณ์กวางคือ 10:15 นนะคะณขณะวันนี้เป็นวันที่กวางแบบไม่มีความตื่นเต้นเลยนะคะจริงๆก็ไม่มีความตื่นเต้นมาตั้งนานแล้วนะไม่มีความตื่นเต้นอะไรไม่ค่อยแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรรู้แต่ว่าเราจะไปทำอะไรคือแบบเหมือนเดิมที่เราเคยฝึกกันไว้ใช่ไหมคือการตั้งจิตเป็นช่วงๆใช่ไหมคะว่าเราจะไปทำอะไร ตรงไหนช่วงไหนเราก็ตั้งจิตไปช่วงๆนั้น แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า ตันตันตันตะระดันตันทาน <laughs> ความจริงทุกอย่างมันจัดสรรมากเลยนะก่อนอันนี้คือ อย่างเช่น แต่ก่อนตรงนี้ตอนนี้นะคะคิวสัมภาษณ์ของอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่ว่ากวางก็ได้คิวสัมภาษณ์ในวันนี้วันที่7นี้นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเกิดขึ้นทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทุกอย่างมันเร็วมากจนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทุกอย่างมันต้องแบบว่าเป็นเหมือนมีความคาดหมายในแง่ดีถูกไหมในมันต้องเป็นในแง่ดีแน่ๆเลยมันต้องผ่านแน่ๆเลยมันต้องอย่างนี้แน่เลยแต่ผลก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน ตัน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 แทนอยากรู้ยังคะ <laughs> ไหนใครอยากรู้พิมพ์ว่าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเฉลยผลปุ๊บแล้วก็จะค่อยๆบอกทุกคนนะว่าแก่นหลังจากนี้คืออะไรนะ พิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อน ใครอยากรู้พิมพ์ว่าอยากรู้แล้วกดแชร์แล้วก็ไลค์ดู <laughs> ดีใจจังไม่ได้มาไลฟ์แบบตอนกลางวันแบบ นานมากแล้วนะคะปกติจะไลฟ์ตอนกลางคืนใช่ไหมตอนเย็นอะไรอย่างนี้ ทุกคนชอบไหมทุกคนชอบตอนกลางวันหรือว่าชอบตอนเย็นคะวิวก็จะแตกต่างกันเนาะตอนนี้ก็จะเป็นวิวแบบว่าไฟสวยๆตอนเย็นก็จะตอนกลางวันก็จะเป็นวิวโค้งแม่น้ำสวยๆเหมือนกันคือไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็สวยอยู่ดีนะคะเพราะว่าธรรมชาติรักเราเสมอแล้วก็ให้แต่สิ่งดีๆกับเราเสมอนะจ๊ะ ใครอยากรู้พิมพ์ว่าอยากรู้มาก่อนนะคะกดแชร์ลองไซส์ดูด้วยนะ มีความสุขจังพี่ ไพลินอยากรู้ค่ะอันนี้ใครอยากรู้อีกไหม ให้ทุกคนพิมพ์ว่าอยากรู้ก่อน <laughs> รอทุกคนก่อนนะคะรอทุกคนที่พิมพ์ว่าอยากรู้ก่อน ใช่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 เลยเคยค่ะว้าวคนรู้ที่จะได้ยินถูกต้องเดี๋ยวจะบอกทุกคนแบบว่าวันนี้แก่นดีมากเลยแล้วก็ถ้าเรารู้สิ่งนี้เนี่ยหลังจากนี้ทุกอย่างจะง่ายๆสบายๆหลังจากนี้จะไม่มีใครเลยมนุษย์หน้าไหนเลยหรือว่ากายภาพใดกายภาพหนึ่งเลยหรือว่าเสียงใดเสียงหนึ่งเลยที่จะทำให้เราตกต่ำได้ทำให้เรารู้สึกแย่ได้ทำให้เรา ตกลงไปนะที่ที่เราไม่ปรารถนาได้นะคะพร้อมยัง อยากรู้อยากรู้ อะไร A ไปเตอ A B S ดาวดาวไปด้วยคือนะคะ <laughs> งงอีก <laughs> โอเคอยากรู้ใช่ไหมเฉลยนะทัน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  ผลก็คือไม่ผ่านค่ะ ตบมือ รู้ไหมว่าตอนที่กวางแบบว่าตอนที่สัมภาษณ์ใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ถามอะไรนะเขาไม่ได้ถามอะไรเลยแล้วกวางก็แบบว่ารู้สึกแบบ เราก็ตั้งจิตแบบนิ่งๆถูกไหมแล้วก็ไม่อะไรเขาถามเราก็แค่ทำหน้าที่คืออะไร ทำหน้าที่พูดตามความเป็นจริง หน้าที่เราก็คือพูดตามความเป็นจริงแค่นั้นเองเนาะเราเรียนสายธรรมความจริงมาเราฝึกฝนเรื่องพวกนี้มาเราเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นความจริง มันไม่มีอะไรค้านได้อยู่แล้ว แล้วเราแค่โฟกัสตรงนั้น แต่ผลก็คือไม่ผ่านถูกไหม ตอนแรกที่ไม่ผ่านเนี่ยกวางก็ มันแปลกตรงที่ว่ากวางไม่รู้สึกอะไรเลยกวางไม่รู้สึกว่าผิดหวังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแอบแบบงงนิดหน่อยแล้วก็ถามเขาเลยนะว่าทำไมเราถึงไม่ผ่าน แต่เขาก็ไม่พูดอะไรเราก็เลยรู้ว่าอ๋อคือทุกอย่างค่ะเมื่อไหร่ก็ตามนะก็จะบอกคุณนะนี่จะเริ่มเข้าแก่นแล้วนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดคำตัดสินขึ้นมาในชีวิตของคุณไม่ว่าตัดอย่างเช่นกวางเนี่ยจะเมื่อกี้เพิ่งได้รับคำตัดสินมาว่าไม่ผ่านถูกไหมคะได้รับคำตัดสินว่าไม่ผ่านวีซ่าอเมริกา หรือใครที่กำลังได้รับคำตัดสินตอนนี้เช่นมีคนตัดสินว่าเราอย่างแบบสวยไม่สวยตัดสินว่าเรา สามารถไปตามฝันหรือไม่สามารถทำได้ตัดสินว่าเฮ้ยเรายังอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือบางคนอาจจะเผลอตัดสินตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันคงทำนี้ไม่ได้หรอกฉันคงทำอันนั้นไม่ได้หรอก แต่ความเป็นจริงก็จะบอกคุณให้นะว่าคำตัดสินที่มาจากมนุษย์ผู้อื่นเนี่ยหรือมาจากเสียงคนอื่นเนี่ย มันไม่มีผลต่อคุณเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ผ่านการตัดสินตัวเองณขณะนั้นที่เขาบอกว่ากวางไม่ผ่านเนี่ย สำหรับกวางแค่งงว่าเอ๊ะทำไมไม่ผ่านเพราะว่าเรามีข้อมูลทุกอย่างแล้วเราก็ พูดตามความจริงแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปพยายามให้เราผ่านหรือว่าจะต้องแบบอะไรพิสูจน์อะไรพวกนั้นซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของเราอยู่แล้ว สิ่งที่กวางกลับมาอันดับแรกเลยก็คือกลับมาที่ใจของตัวเองกลับมาที่เสียงของตัวเองคุณเห็นไหม วิธีการที่คุณจะหลุดออกจากคำตัดสินผู้อื่นเนี่ยแบบ 100% นะคือการที่คุณต้องกลับมาสู่ตัวเองและถามตัวเองให้จบ เขาตัดสินว่าคุณไม่ผ่าน มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในการสร้างชีวิตคุณหรือคุณไม่มีโอกาสไปเที่ยวในอนาคตเข้าใจไหมไม่ผ่านณจุดนี้เท่านั้น หลายๆคนที่ไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาหลายๆคนที่ไป อะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์อะไรก็ตามหรือว่าใช้ชีวิตทำงานหรือว่าทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็ผ่านการตัดสินว่าเฮ้ยแบบครูโค้ชคนนั้นตัดสินว่าคุณทำอันนั้นไม่ได้หรอกครูโค้ชคนนู้นตัดสินว่าเฮ้ยคุณทำอันนี้ไม่ได้หรอกคุณต้องทำอันนี้เท่านั้น อะไรพวกนั้นแบบหน้าตาคุณไม่โอเคเลยคุณต้องไปทำอันนี้ใหม่นะ แต่งตัวใหม่เท่านั้นตัวแบบนี้ไม่โอเคอะไรก็ตามอ่ะมันจะมีณขณะที่คุณใช้ชีวิตที่กวางบอกไง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ชีวิตทางกายภาพหรือว่าโลก physical เนี่ย เวลาคุณเดินทางการใช้ชีวิตคุณจะเจอมนุษย์ที่จะมองภายนอกคุณอย่างเดียวแล้วก็ตัดสิน 1 2 3 4 โดยที่ไม่รู้เลยว่าภายในคุณเป็นยังไง แต่คนที่รู้แท้และรู้จริงที่สุด ก็คือตัวคุณเอง พิมพ์คำนี้ค่ะ ผู้รู้แท้คือตัวฉันเอง ผู้รู้แท้คือตัวฉันเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้เรื่องนี้ คุณรู้แท้ในตนเอง คำตัดสินเหล่านั้นจะไม่มีผลต่อชีวิตคุณเลย เก็ตไหม เก็ตไหม เหมือนกับกวางที่ได้รับคำตัดสินว่า แบบไม่ผ่านวีซ่าอเมริกานะ แต่กวางไม่รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ อะไรเลยอะ ไม่ผ่านแล้วไง ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน ก็แค่ไม่ไป แล้วก็ดำเนินตามเสียงภายในต่อไป เพราะว่าความเป็นจริงแล้วข้างในกวางเนี่ย หรือว่าภายในกวางนะ มันอยากรันโปรเจกต์หนึ่งที่กวาง เห็นภาพจินตนาการถึงและรู้สึกถึงมันในปีที่แล้ว ก็คือโปรเจกต์ Inspire Partner ซึ่งกวางทำกับ mentor ทั้งหมดเลย แล้วแบบทุกอย่างมันเรียงหมดแล้วอะ เข้าใจไหม มันเรียงหมดแล้วปุ๊บ แล้วพอดีทริปนี้มาแทรก แต่มันเห็นไหม คุณเห็นความซื่อสัตย์ซื่อตรงของจักรวาลไหม กวางกำลังจะเผยให้คุณดูนะว่า เวลาผลออกมาแล้วกวางไม่รู้สึกแย่เพราะอะไร เพราะกวางรู้แท้ในนั้น กวางลึกลงไปในความเป็นจริงของกวาง กวางลึกลงไปในสภาวะที่เกิดขึ้นของกวางจริงๆ ซึ่งความเข้มข้นของการสร้างของกวางเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับวีซ่า ความเข้มข้นของการสร้างของกวาง ภาพที่กวางเห็น ความรู้สึกที่กวางแปะ มันอยู่กับโปรเจกต์ Inspire Partner ที่จะทำร่วมกับ mentor ทุกคนในการขยายทั้ง Inner Game และ Outer Game คุณเห็นว่าทุกอย่างคือซอส กวางเลยบอกว่า โอ้โห แบบขอบคุณมาก คือไม่ผ่านวีซ่าแต่นั่งขอบคุณตัวเอง นั่งดีใจ คือดีใจมากที่แบบโอ้ขอบคุณมากที่ไม่ผ่าน เพราะ ถ้าเราผ่านปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีพลังงานหรือ energy สองฝั่งที่เราจะต้องแบ่งความเข้มข้น แต่เมื่อไม่ผ่านปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันชัดเจนเลยว่า ใช่เลย แสดงว่าซอสอยากให้เราเดินไปทางนี้ แสดงว่าซอสอยากให้เราสรรสร้างร่วมกับซอสในสิ่งที่เราเห็นชัดเจน ในสิ่งที่เราเข้มข้นชัดเจน ในสิ่งที่เรารู้สึกชัดเจน ใครกระจ่างพิมพ์ว่ากระจ่างให้กวางรัวๆ อันนี้แพงมากนะ หลายคนไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราเดินทางชีวิตแล้วเราถูกคำตัดสินแบบนี้ แล้วก็ไปโอนเอ็นกับมัน โอนเอ็นคืออะไร ไปรู้สึกแย่กับมัน ไปรู้สึกผิดหวัง เฮ้ย ทำไมเราไม่ได้อะ เราไม่ดีพอเหรอ เราอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ ไม่มีเกิดขึ้นกับกวางเลย ดีพอหรือไม่ดีพอใครเป็นคนที่รู้ก่อน คุณรู้ก่อน ไม่ใช่ใคร เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่คนที่ตัดสินคุณ ไม่ใช่คนที่กำลังพูดถึงคุณ ไม่ใช่คนที่กำลังคิดถึงคุณ แต่มันคือตัวคุณเองที่คุณคิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงยังไง และนั่นแหละคือภาพชัดของจักรวาล นั่นคือภาพ ฝันของจักรวาล และเขาจะพาเราไปณจุดนั้นอย่างดีที่สุด ใครกระจ่างเป็นว่ากระจ่าง เพราะนั้นหลังจากนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอคำตัดสินจากมนุษย์ผู้อื่น เสียงคนอื่นเข้ามาในหูคุณเนี่ย หรือเขาดูจะเหมือนยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นครูของคุณ โค้ชของคุณ หรือใครอะที่คุณคิดว่าเขาใหญ่กว่าคุณ ความเป็นจริงแล้วไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่และต่ำต้อย เหนือหรือต่ำกว่ากันเข้าใจไหมคะเราทุกคนเท่าเทียมกันในฐานะของการเป็นมนุษย์ในฐานะของซอสเราคือเพื่อนมนุษย์เพื่อนซอสที่จะร่วมสรรสร้าง create ร่วมกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลามันจะ matching เองคุณไม่ต้องไปสงสัยเหมือนตอนนี้สมมติว่ากวางถูกปฏิเสธก็ไม่สงสัยเลยโอเคเพราะว่ากวางรู้ว่าตอนนี้กวางจะทำอะไร กวางรู้ว่ากวางโฟกัสอะไรอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณด้วยเพราะที่เขา matching กับกวางก็คือ matching ที่ว่าไม่ได้ไปเข้าใจว่าทุกอย่างอ่ะมัน ถ้าคุณเข้าใจกฎศีลธรรมกฎแรงดูดหรือว่า กฎของการสร้างของโลกนี้จริงๆหรือว่า energy ที่ต้นกำเนิด energy ที่แท้จริงคุณจะรู้ต้นกำเนิดของการเกิดทุกสรรพสิ่งต้นกำเนิดของการเกิดผู้คนสถานการณ์เหตุการณ์ที่วนเวียนไหลเวียนเข้าหาชีวิตคุณที่คุณประสบที่คุณจับต้องที่คุณพบเจอที่คุณได้ยินที่คุณสัมผัสทุกอย่างไม่มีอะไรเลยที่บังเอิญไม่มีอะไรเลยที่เกิดโดยบังเอิญ ถ้าคุณมีสติรู้ตัวพอคุณพิจารณาองค์รวมมากพอคุณมองในมุมมองของซอสคุณมองในสายตาของซอส คุณจะไม่เสียเวลาแม้แต่1วินาทีในการนั่งผิดหวังนั่งเสียใจกับคำตัดสินเหล่านั้น กระจ่างไหมคะ ใครมีคำถามบ้างแล้วหลังจากนี้นะถ้าใครก็ตามที่ตัดสินคุณ ให้คุณจำไว้ว่า เขาไม่มีสิทธิ์แบบนั้น เพราะคุณเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกและตัดสินชีวิตคุณเองว่าคุณปรารถนาจะไปที่ไหนคุณจะสรรสร้างสิ่งใดคุณจะ create อะไรบ้างบนโลกใบนี้คุณจะสนุกอะไรบ้างบนโลกใบนี้โอเคไหม โอ้ตบมือเต็ง <laughs> เพราะฉะนั้นเตรียมตัวสนุกเลยนะจ๊ะ mentor จ๋าหลังจากนี้ทุกอย่างมันเคลียร์มากแล้วก็ สบายใจคือเป็นการถูกปฏิเสธที่สบายใจสุดๆไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถึงเวลาแล้วที่เราจะได้สนุกในแบบที่เราปรารถนาจริงๆไม่มีอะไรเลยถูกต้องที่มันจะมีใครมาตัดสินเราได้ไม่มีจริงๆ get ไหม นี่คือเสียงกระดิ่งของครูเปรมนะคะ <laughs> หลายคนบอกโอ้ยเสียงกระดิ่งเพราะจังเลยครูเปรมให้ของขวัญวันเกิดกวางนะคะ <laughs> เป็นเสียงสวรรค์ที่เพราะมากๆมีใครมีข้อสงสัยไหม มีใครมีคำถามไหมว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราโดนตัดสินอย่างนั้นล่ะแล้วถ้าโดนคำแบบนี้ล่ะ มีใครถามสามารถพิมพ์คิวแล้วตามด้วยคำถามได้เลยนะคะหรือตอนนี้เรามีโปรเจกต์ครูแบบ กวางเลยรู้เลยว่าทำไมแบบซอสถึงไม่ให้กวางไปที่อเมริกา <laughs> เพราะถ้ากวางไปที่อเมริกาเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากในการไปถูกไหมจริงๆแล้ว สิ่งที่กวางเห็นหรือกวางสัมผัสถึงเนี่ยมันมีอะไรที่กวางอยากจะทำอีกแบบสนุกในประเทศไทยอีกมากมายเลยอะเพราะมีโปรเจกต์เยอะมากมี Inspire Partner ใช่ไหมที่จะร่วมทำกับ Mentor Program มี TikTok ที่จะเป็นแบบว่าโปรเจกต์ในการแบบตอบ Q&A คือทุกคนที่ติดตามตุ๊ก TikTok กวางเนี่ยตุ๊กตอก <laughs> ทุกคนที่ติดตาม TikTok กวางอ่ะก็จะได้สัมผัส คำตอบหรือว่าได้รับคำตอบที่ปรารถนา get ไหม นี่แหละคือสิ่งที่กวางเห็นคือกวางเห็นหลายอย่างมากที่กวางอยากจะทำอ่ะกวางก็เลยรู้เลยว่าโอเคฉันเข้าใจเธอ ฉันเข้าใจจักรวาลฉันเข้าใจต้นกำเนิดฉันเข้าใจทุกสิ่งที่ถูกสรรสร้างและปรากฏตรงหน้าตรงนี้ มันเลยไม่ทำให้เรารู้สึกแบบอะไรเลยมันโคตรดีเลย โคตรดีไหมขอบคุณชีวิตที่แบบที่ฝึกตัวเองขอบคุณชีวิตที่ศึกษาใส่ทำความจริงขอบคุณชีวิตที่ใช้สายตาซอสตลอดเวลาและเดินตามเสียงภายใน เพราะเสียงภายในไม่เคยโกหกคุณเสียงภายในไม่เคยที่จะไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ ทุกอย่างแสดงออกแบบด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรงด้วยความรักที่บริสุทธิ์ เก็ตไหม ดุกดิก <laughs> สวัสดีค่ะพี่การสวัสดีทุกคนโอ้ทุกคนน่ารักมากแสดงทุกคนชอบวิวนี้ใช่ไหมล่ะให้ดูวิวให้ดูวิว ทุกคนชอบวิวนี้ใช่ไหมทุกคนชอบความมาไลฟ์ตอนกลางวันใช่ไหม กวางจะตื่นไหมนะ <laughs> วันนี้มันพิเศษนะวันนี้มันพิเศษ ขอบคุณชีวิตถูกต้องขอบคุณชีวิตรัวๆใครที่ขอบคุณชีวิตตัวเองใครที่ฝึกจะทำความจริงใครที่พาตัวเองมารู้ความจริงแท้ในชีวิต รู้จักตนเองที่แท้จริงเนี่ยมันจะไม่เสียเวลาในชีวิตจริงๆเลย ไม่มีขณะใดเลยณขณะโมเมนต์ไหนเลยที่ มนุษย์ผู้อื่นสามารถเอาจากคุณไปได้ ไม่มีใครเอาอะไรจากคุณไปได้ ไม่มีทาง เขาจะเอาทุกอย่างจากคุณไปได้ก็ตอนที่คุณอนุญาตเท่านั้นไม่มีใครเอาอารมณ์ดีจากคุณไม่ได้ไม่มีใครเอาความคิดดีๆจากคุณไม่ได้ไม่มีใครเอาความสุขของคุณไปได้ ไม่มีใครเอาสิ่งใดจากคุณไปได้เลย ตราบใดที่คุณไม่อนุญาตเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น คุณจงดำรงตัวเองให้อยู่ในหนทางความสุข สายธารแห่งความเบิกบานใจความมีความหวังแล้วก็สนุกในชีวิต แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสิ่งนั้นในชีวิต นั่นแหละคือชีวิตที่ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนในการเกิดมาชาตินี้ มีความสุขมากที่ได้แชร์ในวันนี้มีความสุขมากที่ได้พูดให้ทุกคนได้รู้ว่าคำตัดสินไม่มีอยู่จริง ไม่มีใครเลย ที่มาตัดสินคุณได้จริงๆไม่มีใครที่จะมาขีดหรือลิขิตชีวิตให้คุณได้จริงคุณคือผู้ลิขิตชีวิตตัวคุณเองพิมพ์คำนี้มาฉันลิขิตชีวิตตัวฉันเอง <laughs> ขอบคุณชีวิตรัวๆใช่เลยโอ้โหเดี๋ยวความดีใจมากอ่ะมันเป็นการปฏิเสธที่ความแบบตบมืออ่ะเข้าใจว่าตบมือแบบมันต้องอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยแบบซ้อนรู้ใจจริงๆแบบรู้ลึกถึงภายในอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ฉันจะเอากายฉันมาแล้วนะแต่ก็ไม่เห็นปะซ้อนนี่คือรู้ลึกรู้จริงและรู้ของที่มันเพียวบริสุทธิ์ของที่มันอยู่ข้างในจริงๆอ่ะ ซึ่งกวางนั่งถามตัวเองก็มันก็จริงอ่ะเพราะว่ากวางอยากจะทำอันนี้กวางสนุกอันนี้มากกว่าคุณเก็ตไหม คุณเก็ตในสิ่งที่กวางสื่อสารไหม